สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้คุณกำลังดึงดูดเรื่องอะไร มาดูกัน ขอดูก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ พลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ว้าว Six of Cups Prince of Swords สี่เหรียญ เก้าถ้วย King of Swords Queen of Wands Four of Wands Four of Cups <laughs> อืม เห็นเป็นเรื่องราวอยู่นะ เอ่อ พลังงานของคุณช่วงนี้นะ คุณดูแลตัวเองดีมาก คุณรักตัวเองนะคะ หันมาใส่ใจตัวเอง แต่งตัวดีขึ้น หล่อขึ้น สวยขึ้น ทำตัวเองให้ดูดี ไม่ทำตัวโทรม ไม่ยอมทำตัวโทรม บางคนอาจจะเลิกกับแฟนเก่ามา หรือว่า เอ่อ คืออาจจะเลิกมานานหรือ หรือเพิ่งเลิกก็แล้วแต่ แต่ช่วงเนี้ย พลังงานของคุณในช่วงเนี้ยคือ คุณเหมือนแบบ ไม่ใช่ช่วงที่คุณร้องไห้จนตาบวม หรือว่า ปล่อยตัวเองแบบทรุดโทรมอะค่ะ เพราะตอนเนี้ย ไม่ว่าคุณจะเลิกมานานแค่ไหนแล้ว แต่คุณลุกขึ้นมาได้แล้ว เออ คุณลุกขึ้นมาได้ แล้วคุณก็ เรื่องงานของคุณก็เลิศนะ การงาน การงานของคุณไปได้ดี ไปได้สวย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ดูรู้สึกว่า ตัวเองมีค่า มีคุณค่า ฉันเก่ง ฉัน มี มีดี มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อม งานฉันก็ดี เงินฉันก็มี ฉันจะต้องสนใจอะไร ตอนนี้ฉันจะรักตัวเอง ฉันจะดูแลตัวเอง บางคนไปออกกำลังกาย รักษาสุขภาพ เข้าคลินิกเสริมความงาม คือแบบดูแลตัวเองดีขึ้นค่ะ แล้วก็ดูมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ด้วยความที่พอแต่งตัวดี ดูแลตัวเองดี รูปร่างหน้าตาผิวพรรณ คุณก็ดูดีขึ้น ดูสวยดูหล่อขึ้น คุณก็มีความมั่นใจมากขึ้น ดูมีความพราวในตัวเองมากขึ้น สิ่ง เอ่อ สิ่งหนึ่งเลยที่ ที่คุณทำแบบเนี้ย ส่วนหนึ่งนะ ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณทำเพื่ออยากให้ใครบางคนเห็น คุณอยากให้ใครบางคนเห็น ว่าชีวิตคุณเนี่ย มีความสุข ฉันไม่ได้เศร้า ก็คนเก่าๆนั่นแหละ คุณอยากให้แฟนเก่าเห็น อยากให้เขา บางคนอยากให้เขากลับมาง้อ บางคนอยากให้เขาเห็นว่า ฉันไม่ง้อเธอหรอก ถึงไม่มีเธอ ฉันก็มีความสุขได้ อะไรแบบนี้ แต่บางคนก็คือทำตัวให้ดีแล้วให้เขารู้สึกเสียดาย ให้คนเก่าๆรู้สึกเสียดายแล้วกลับเข้ามาง้อ คุณใช้ความคิดเยอะ นะคะ ใช้ความคิดเยอะ ฉลาด ฉลาดเล่นเกม อืม ไม่วิ่งไล่ ไม่วิ่งตาม เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ วิ่งตาม เป็นฝ่ายประเคนทุกสิ่งทุกอย่างให้มอบความรักให้เอาอกเอาใจสารพัด แต่เขาก็ยังใจร้ายกับคุณ เขาก็ยัง ทิ้งคุณไป เขาก็ยังเย็นชาใส่คุณอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าตัวเอง ลดคุณค่าตัวเองลง ตอนนี้คุณไม่ทำแบบนั้นแล้ว คุณกลับมาเล่นเกมแบบฉลาด คุณใช้ความคิดมากกว่าหัวใจ ต่อให้หัวใจของคุณเนี่ย จะรู้สึกต้องการเขาแค่ไหน จะรักเขามากแค่ไหน คุณใช้ความคิดมากกว่าเดิม คุณไม่ใช้หัวใจนำทางละ คุณใช้สมอง คิดว่าทำแบบไหนจะดี ทำแบบไหนแล้วมันไม่โอเค แล้วคุณเห็นไหมคุณเป็น Queen of Wands อะ เป็นยายตัวร้าย <laughs> ยายตัวร้ายในตัวร้าย เป็นคนที่ฉลาด ฉลาดเล่นเกมด้วย ฉลาดคิดด้วยมาคู่กับ King of Swords นะคะ และด้วยความเป็นเก้าถ้วยของคุณ คุณจะอยู่นิ่งๆ คุณจะไม่ทำอะไร แล้วรอให้ใครบางคนเห็นคุณค่าของคุณแล้วเข้ามาหาคุณเอง อันนี้คือวิธีเล่นเกมของคุณ ซึ่งผู้อ่านขอชมเชยนะคะว่า ทำได้ดี แบบนี้ดีแล้วดีมากๆ นอกจาก คุณจะ อ่าเรื่องเนี้ยเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมาเนี่ย ช่างเขา อันนี้ไม่ไม่โฟกัสนะ ผู้อ่านไม่โฟกัสหรอก แต่ผู้อ่านชื่นชมคุณตรงที่ การที่คุณหันกลับมารักตัวเองอะเอาเอา เอาเวลามาดูแลตัวเอง เอาใจใส่ตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ต่อให้ คนเก่าคนนั้นอะ ไม่เห็นหรือไม่กลับมา คุณเชื่อเถอะก็จะมีคนใหม่ๆผ่านเข้ามา คนใหม่ๆที่มาเห็นคุณค่าของคุณ แล้วคุณจะต้องได้สิ่งที่ดีกว่าเดิม เพราะในเมื่อคุณอยู่ในเลเวลที่มันสูงขึ้น คุณอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ คุณรักตัวเอง คุณสวยขึ้น หล่อขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ชีวิตคุณก็คือดีไปหมดทุกอย่าง คุณก็ต้องได้คนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่คนเฮงซวย ไม่ใช่คนที่ไร้ประโยชน์ ไร้สาระกับชีวิตของคุณ คุณจะต้องได้คนที่ดีกว่านั้นอยู่แล้ว นะ หรือไม่คนเก่าคนนั้น เขาอาจจะเห็นคุณค่าคุณ แล้ว กลับเข้ามาขอคืนดีตามที่คุณต้องการ กลับมาง้อคุณอย่างที่คุณต้องการ อันนั้นก็ถือเป็นผลพลอยได้ไป ส่วนคุณเนี่ย จะ say yes หรือจะ say no ฉันต้องการคนใหม่ ฉันต้องการคนที่ดีกว่านี้ จะใส่หัวเขาไป หรือว่าจะยังเก็บเขาไว้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณ เออแต่พลังงานของคุณออกมาดี ผู้อ่านชอบนะคะ ชอบคนที่รักตัวเองเป็นแบบนี้ น่าชื่นชม ทีนี้ตอนนี้เนี่ย ในเมื่อพลังงานของคุณเป็นแบบนี้แล้ว คุณดึงดูดอะไรอยู่ คุณดึงดูดอะไรเข้ามา ว้าว summer คุณเห็นคนคนนี้ไหม หน้าเขายิ้มอะ หน้าเขายิ้มเขาดูมีความสุข เขาดู enjoy กับชีวิต บอกแล้วว่าบางคน ไปหันมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ออกกำลังกายใส่ใจตัวเอง แล้วมันทำให้ดูแบบเป็นคนที่ ดูดูดีขึ้น สายสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย เล่นกีฬาออกกำลังกาย ดู cool ๆแล้วก็หากิจกรรมอะไรที่ตัวเองชอบทำแล้วทำให้คุณดูมีความสุขหน้ายิ้มเห็นไหม แบบเนี้ยเห็นไหมใครก็อยากเข้าใกล้ มันดูมีพลังงานดีๆอะค่ะ summer มันเป็นช่วงเวลาแห่งการ มัน summer มันคือช่วงที่ ใครหลายๆคนจะใช้เวลาในช่วงนี้ในการพักผ่อน ในการทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบอะค่ะ นึกถึงแสงแดด แสงอาทิตย์ ที่สดใส อืม เป็นความรู้สึกนั้นอะมันไม่ใช่อะไรที่อึมครึม มันเป็นความสดใส เห็นไหม เห็นไหม เห็นภาพนะ นี่คือสิ่งที่คุณคุณดึงดูดมา Past life gift review แล้วคุณก็กำลังจะได้รับสิ่งดีๆ gift ของขวัญ ของขวัญ ของขวัญในที่นี้มันอาจจะเป็น ในเรื่องของ จิตใจนะคะ หนึ่งก็คือความสุข สอง คือของขวัญในที่อาจจะเป็นอะไรที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้อะ ผู้อ่านจะบอกก็คือ บางคนได้เป็นสิ่งของ นะคะ ได้เป็น แต่ผู้อ่านรู้สึกถึงของขวัญที่มันจับต้องไม่ได้มากกว่า เป็นอะไรที่คุณปรารถนา เป็นอะไรที่คุณต้องการ เป็นอะไรที่ได้มาแล้วคุณรู้สึกแบบว้าวอ่ะ คุณดูหน้าตาเด็กคนนี้เปิดกล่องออกมาแล้วรู้สึกเซอร์ไพรส์ รู้สึก มีความสุขอะค่ะ ที่ได้รับสิ่งนี้ เอาล่ะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดมา เลิศอยู่นะ เดี๋ยวขอเปิดดูให้หมดนะ ขอเปิดไพ่ Oracle ออกมาให้หมดนะ คุณดึงดูดอะไรมาอีก Healer of the Ages ว้าว เห็นไหม Healer of the Ages พลังงาน พลังงานแบบเต็มเปี่ยมอะค่ะ ที่หัวก็มีแสง ตรงกลางหน้าอกก็มีแสงเปล่งออกมา ที่มือทั้งสองข้างก็เหมือนมีพลังงานอะไรออกมา แล้วมันเป็นพลังเอ่อพลังงานแห่งการ healer ก็คือคุณอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแล้วอะคุณอยู่ในจุดที่ ฮีลตัวเองได้ รักษาตัวเองได้ แล้วไม่ใช่แค่รักษาตัวเองนะ คุณยังสามารถเผื่อแผ่พลังงานตรงนี้ให้คนอื่นได้ด้วย ผู้อ่านเห็นพลังงานสีเหลืองออกมา สีเหลืองเนี่ยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดูสดใส เป็นพลังงานที่ active อะค่ะ Woman holding a coin เหมือนราชินีเหรียญนะ ราชินีเหรียญก็คือคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง คนที่รักตัวเองเป็น คนที่ ดูดี ดู perfect นะคะ ดูสิ มือก็ถือเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง คล้ายๆไพ่ The Empress เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะดึงดูดเข้ามาก็อาจจะเป็นในเรื่องของโชคลาภเงินทองได้ด้วย เอ้ยมันสอดคล้องกับกับเอ่อที่เปิดไพ่เมื่อกี้นะ สอดคล้องกับพลังงานของคุณที่เปิดไปเมื่อกี้ว่า คุณดูรักตัวเองมากขึ้นใส่ใจตัวเองมากขึ้นไพ่มันก็ออกมาอย่างนั้นนะคะมันทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นจากนี้ไปสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะไม่มันจะเป็นสิ่งดีๆสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความเสียใจ และอะไรที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณปรารถนามีโอกาสที่จะสมหวังมากๆเลยเนี่ยหรือไม่คุณอาจจะได้อะไรที่คุณอาจจะไม่ไม่คาดหวังเพราะมันเกินความคาดหวังของคุณไปอีกอะไรเงี้ยพอดูจากหน้าไพ่อะพอดูจากหน้าเด็กคนเนี้ยเห็นไหมดูแบบเซอร์ไพรส์ดูตื่นเต้นแล้วก็ดูมีความสุขอะ ที่ได้ที่ได้สิ่งสิ่งนี้ Strength เห็นไหม คุณเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อคุณฮีลตัวเองได้แล้วคุณก้าวข้ามผ่าน จุดที่มันตกต่ำจุดที่มันแย่ในชีวิตแล้วคุณมีความเข้มแข็งมากขึ้นคุณเหมือนผ่านบททดสอบ ขั้นนั้นมาแล้วแล้วคุณไปอีกระดับหนึ่งแล้วไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วอะ อืม เหมือนคนที่ผ่านผ่านข้อสอบ ทำข้อสอบยากๆหลายๆคนถ้าถ้า เจอข้อสอบยากๆก็จะใช้เวลาทำนานใช่ไหมคะแต่คุณเนี่ยก็คือคุณอาจจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ตอนนี้คุณทำข้อนั้นได้แล้วคุณผ่านข้อนั้นแล้วแล้วคุณก็ไม่ต้องติดอยู่กับข้อนั้นคุณสามารถไปข้อต่อไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออพูดให้เห็นภาพ leadership วู้ ความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำนะคะมีความเข้มแข็งมีความเป็นผู้นำผู้นำในที่นี้หมายถึงผู้นำตัวเองก็ได้นะ คือคุณไม่ต้องวิ่งตามใครแล้วคุณสามารถที่จะ นำชีวิตของคุณคุณอยากทำอะไรคุณทำได้ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต เหมือนแบบตอนนี้มีอิสระเต็มที่อยากทำอะไรทำชอบอะไรก็ทำไปถ้าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขคุณก็ทำ แล้วมันทำให้ ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องยึดติดกับใคร นอกจากนั้นนอกจากจะเป็นผู้นำให้กับตัวเองแล้ว คุณยังสามารถเป็นผู้นำให้กับคนอื่น จากนี้ คุณไม่ต้องเป็นผู้ตาม ไม่ต้องยอมใคร เพราะคนอื่นเนี่ยจะเห็นความสามารถ เห็นศักยภาพในตัวคุณ แล้วเขาจะยกให้คุณเป็นผู้นำของเขา Improving health สุขภาพก็ดีขึ้นด้วย สุขภาพทั้งกายและก็ใจดีขึ้น แข็งแรงขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น ไม่มีความทุกข์ ไม่นอนร้องไห้ ไม่เครียด คุณก็มีความสุขขึ้น สุขภาพจิตก็ดีขึ้น เออ มันดีไปหมดทุกอย่าง ดีค่ะ เห็นประโยชน์หรือยัง เห็นประโยชน์ของการรักตัวเองหรือยัง เพราะฉะนั้นเนี่ย รักตัวเองให้มากๆนะคะ Ask your angel Ask your angel ตอนนี้คุณอยากได้อะไร คุณอยากได้อะไร ให้คุณเนี่ย ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดานางฟ้าประจำตัวคุณ เหมือนกับมีพลังงานในการ manifest สิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น เพราะอะไร เพราะคนที่มีความรักตัวเอง รู้จักเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วเนี่ย พลังงานของคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้วอ่ะ คุณจะสามารถ manifest อะไรได้ดี manifest เอ่อ ความสุข manifest สิ่งที่คุณปรารถนา manifest คือการทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนการใช้จิต ใช้กฎแรงดึงดูด อะไรแบบนี้ คุณลองสังเกตนะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่อารมณ์มันขุ่นมัว มีแต่ความทุกข์ความเครียด คุณจะไม่ได้อะไรในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาเลย เพราะอะไร เพราะจิตของคุณอะมันไม่เข้มแข็งพอ จิตของคุณมันอยู่ในจุดที่มันเป็น negative มันไม่ใช่ positive คุณก็ไม่สามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ หรือใช้ได้ก็ใช้ได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเวลาที่คุณมีความสุขมากๆ จิตของคุณมันแข็งแรงอะค่ะ จิตของคุณมันบริสุทธิ์ มันเข้มแข็ง มันอยู่ในจุดที่เป็น positive คุณจะสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีขึ้น อืม ทีเนี้ย พอคุณหวังอะไร อยากได้อะไร คุณก็ตั้งจิตเลยอะคิดถึงแต่สิ่งนั้นๆ คิดแต่เรื่องดีๆ ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น นะคะ มันก็ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายกว่ากว่าคนอื่นๆ โอเค ดีมากๆเลยนะคะ ก็ยินดีด้วย นะ ยินดีด้วยนะคะกับทุกคนที่อยู่ในพลังงานนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ